สวัสดีครับ แฟนๆตามติดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูเด็กๆของเราทำกิจกรรมตอนเช้านะครับ ซึ่งโรงเรียนเราจะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำทุกเช้านะครับ คือกิจกรรม5 สในพื้นที่รับผิดชอบของนักเรียนทุกคนครับเดี๋ยวลองตามมาดูนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนจะไปไหน มานี่ ไม่ใช่คุณจะสั่งให้เอาอะไร เดี๋ยวหนูขึ้นไปข้างบนนะ มองกล้อง นี่จะทำอะไรบอกเพื่อนบอกเลยทำอะไร
ห้องค่ะ
ห้องใครอะ นี่เดี๋ยวขึ้นไปมันจะมีสมุดสีชมพูอยู่ข้างๆคอมพิวเตอร์อะ4 เล่มไม่ได้สมุดเช็คชื่อนะมันเขียนว่าสมุดนิเทศการสอนอะ4 เล่มเอาลงมาให้ครูด้วยตอนลงมาเดินไป เดินตามเลยครับ ไปดูน้องคนนี้ครับ ซื้อขนมอีกแล้ว นี่ครับ อ้าว นี่ใครครับ
ณัฐพัฒน์ครับ
เราจะมาทำอะไร
ล้างตัดหญ้าครับ
หน้าที่เราคือตรงไหนบ้าง
ด้านห้องน้ำแล้วก็ ตรงหญ้า
จะมีสมาชิกเพิ่มอีกกี่คนนะ2 คน 3 คนยังไม่มารอเพื่อนมาตัดหญ้าเสร็จก็พอหน่อยให้เพื่อนมากวาด เอาแก๊งนี้3 คน มีใครบ้างเนี่ย มีกนกพรด้วย ต้องยายทำตรงไหนครับ นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรน้อง ไม่ต้องทำไม่ต้องทำไม่ต้องทำเดือดเดือด
นั่นแหละ
นี่พื้นที่ครับเดี๋ยวตรงนี้ก่อน ดูน้องสันสนี เฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีทำไม ผมให้ความร่วมมือเลยเด็กมาเนี่ย ไปเอง นี่ครับ นี่ครับ นี่ถ่ายตรงนี้นี่คือพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละคนทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่ของผมทำเอง ระวังรถนะครับพี่ไทย เมื่อวานเลิกกี่โมง วันนี้ทำตรงไหน
หลังห้องน้ำครับ
เสร็จหรือยังอย่าลืมเอาแก้วนั้นมาทิ้งด้วย เยี่ยมมาก ได้โบนัสข้าวตามมาเนี่ย ทีนี้ไม่ดีเลยเดี๋ยวเราทำใหม่ ทดสอบใหม่ มาแล้วเจอสัตนีกระดาษ A4 กับใครเนี่ยใครที่ทำกับใครเนี่ย น้อง อะไรวะเกวลินเหรอ น้องเกวลิน ตอนนี้ยังเช้าอยู่พอ ตอนนี้สมาชิกมาช่วยณัฐพัฒน์2 คนแล้วมีใครเนี่ย เฮ้ยพัชรพร นี่น้องพัชรพรนี่ อันนี้ใครวะชัยวัฒน์เหรอ นี่ตอนนี้แก๊งนี้ขาดใคร หรือครบแล้ว ขาดใครขาดศิวกรคนหนึ่งเดี๋ยวมา มาชิมาขัดห้องน้ำคนใหม่ หาหน้าดิ แนะนำตัวครับแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อสุดาพรค่ะ
ทำตรงไหนครับ
ฮะ
ทำพื้นที่ตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ
เนี่ยโชว์ขัดพื้นดิเผื่อใครสนใจจะมาขอคุณ โอเค
จบการใช่ครับ
ไหนของคุณทำตรงไหนห้องนี้เหรอ
ห้องนี้ค่ะ
ไหนดูดิ
ไม่ต้องไทยนะคะมัน
โชว์ศักยภาพให้เห็นสิ คุณไม่ขัดเลยอะแต่ท้ายมันก็อย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยแล้วคุณไม่ได้ขัดทุกร่องเนี่ย มันก็จะไปตันใช้หลบตรงนี้ได้มั้งทำอะไร เห็นป่ะถ้าคุณไม่ขัดมันก็ตัน เนี่ยคุณไม่เอาเศษพวกนี้ออกมามันตันเห็นไหมเนี่ย เปิดน้ำไว้ด้วยนะตอนนี้เปิดน้ำในอันนี้เต็ม มันตันเพราะอะไรวะใส่ดูดิ มันออกไหมน้ำอ่ะ
ออกแล้วว่าง
อ่ะพอแล้วก็ไปถ่าย นอกจากกิจกรรม5สอแล้วนะครับ เราจะมีกิจกรรมอะไรนะเช้านี้มีเรื่องเล่าด้วยนะครับ ของ ห้องสมุดนี่ น้องอะไรเป็นคนรับผิดชอบ
อาริตาค่ะ
อาริตากับ แม่ทำ5สอเสร็จแล้วมาอ่านข่าวต่อนะครับ วันนี้ให้ความรู้เรื่องอะไรลูก
มาลาเรียค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากเชิญเลยน้องวิเสื้อว่าไงเพิ่งมาโรงเรียนไปทำเวร
วันนี้เวนหนูไงครู
กินไหมเนี่ย อ้าว
เย็นแม่สอนแม่บ้านค่ะเลย
อ้าวหยุดบน <laughs> หลังจากทำ5สอเราก็จะทำจนถึงเพลงขึ้นอะไรน้อง เฮ้ย กูแน่เลย100ห้องอะไรลูกห้องอะไร1/1โอเค อ่ะเราก็จะทำเวรกันจนถึง 7:55 นาที ด้วย
ถึงแล้วขอให้พี่เข้าแถว
เฮ้ยน้องคณิตา แม่ ประกาศให้เด็กเข้าแถวเร็วๆลูกเดี๋ยวฝนตก
ยานตนตามข้าพเจ้าชาติของเรา เป็นไทยอยู่ได้ จนถึงตัวเราทุกวันนี้ เพราะมัน